ซะน่ากลัวเลยนะฮาร์ด
อ่าฉันจะมาเออซิลบอก
แต่ตอนนี้คอปเปอร์ยังไม่หายดูสีนั่งซึมเลยอ่ะ
อี พีสุดท้าย อี พีสุดท้าย อี พี ที่สามโอเค
ตอนนี้เป็น อี พี สุดท้าย อี พี ที่สาม ขอให้ทุกคนชม ฟังให้ดีๆ แล้วดูกันว่าเขาจะเอาชนะแม่มดได้ไหม มาเริ่มกัน ตอนนี้คอปเปอร์ยังซึมอยู่เลยนะเนี่ย
เออฉันก็ว่างั้นแหละเหรอ
ลองหลอกคอปเปอร์ดิ
ฮะ
ลองหลอกคอปเปอร์สิ ดูสิกางปีกดิ
กลางปีกกลางไม่ได้
อ้าว แห่ข้างหน้าเขาสิ เขายังนั่งซึมอยู่เลยคอปเปอร์เป็นอะไรเนี่ย ถามพีมสิ
ถามพีมดีบีม
ไม่รู้สิ ยังไม่หายดีเลยกินยาก็ยังไม่หายเลย น่าจะเป็นคำสาปแล้วแหละ เราต้องไปจัดการ
แล้วบีมหายังอ่ะ
พีมเหรอ พีมไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ๋อ
อืม ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าเราจะได้รอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะเอาตัวแกไปคอปเปอร์
ไม่ไม่เขาเขาจะเอาฮาร์ดไปได้ไหมอ่ะอย่าเอาฮาร์ดไป
ฉันจะเอาคอปเปอร์ไป แล้วก็แก ว้า
อะไรวะอะไรของมันเนี่ย เอ๊ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยวิธีนี้ได้ผลฮาร์ด ว้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันกลัว ว้า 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 หายไปแล้วอะคอปเปอร์เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมนั่งซึมอย่างเดียวแหละพูดมาสิเป็นอะไร ฮะ นี่ไงคอปเปอร์ได้ยินแล้ว
เออ สงสัยเราจัดการมันได้แล้ว
เออ ไอ้คอปเปอร์ ช่วยฉันด้วยคอปเปอร์กำลังจะหายไปในเวทมนต์ อาร์ตทำไงดี
ฉันว่าไม่มีแผนเนี่ยฉันว่า เสริมข้อมูลดี
เออข้อมูลสิทางนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้
เออ เออ
ข้อมูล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  เออ
ข้อมูลไม่ใช่หม้อข้าว
เออ <laughs> มาข้าวข้อมูลไปไปหากันแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีป้าว่าเขาอยู่ไหนอะ คอปเปอร์จะกลับมาไหมเนี่ยเออ
มาแล้วเอ้ย
คอปเปอร์ดีขึ้นไปคอปเปอร์เป็นอะไรบ้างจู่ๆก็หายวับแล้วคอปเปอร์ก็เพิ่งมาตื่น เออ
นี่ใครเนี่ย
คอปเปอร์หายแล้วเย้กอดคอปเปอร์แล้วคอปเปอร์
นี่ใครวะนี่ นี่ใคร
พุทธชัย
นี่บูด บูดชัยอ่ะ
กอดเร็วเร็วเขากลับมาแล้วคอปเปอร์กลับมาแล้ว
อ่ากว่าจะแกะมา
เย้เขาดีขึ้นแล้วเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเย้ กอดกัน
ดอก ดอกดอกกอด
กอดแล้วอะ เรากินข้าวกันดีไหมเดี๋ยวสั่งอาหารให้
นะ ไม่อยากกอดแต่อยาก ทำไมอะมันสั่งไม่ได้
ไม่สั่งแล้วจะกินอะไรล่ะ
ข้างล่างมีอะไรกินแล้วเปล่าวะข้างล่าง
อ๋อ บี สี่ บี สี่ ไปเดี๋ยวลงไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวดิรอด้วย
ไม่รอแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรเราไปกันทั้งหมดเนี่ยแหละทิ้ง ทิ้งหลังเพื่อน
เดี๋ยวฉันไปเอาของมาให้ อะไรดีพิซซ่าไหม
ไม่เอาอ่ะ
พิซซ่ามันก็แบ่งกันได้มันเป็นท่อนๆงั้นเดี๋ยวฉันเอาพิซซ่าขึ้นไปแล้วกัน ก็พิซซ่าขึ้นไปนั่นแหละ
เออเออพี่ชาย
เอ๊ะ
เฮ้เฮ้ไอตุ่มปากแตกเลย
เอาตรงนี้
โอ้สบายแล้วครับ <coughs> พี่หมอขอนั่งที่ภู
เรากินไม่หมดนะเราต้องทำแบบนี้ด้วย
คอปเปอร์บอกอยากกินไม่ไหวแล้ว
ก็กิน
เร็วคนละคำ คนละคำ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  ไอฮาร์ดกินกี่ชิ้นเลยเนี่ย
กินผักกินแล้ว มาคิดกินมากมายแต่ว่ามาคิดยังไม่ได้กินเลย
นี่ภูยังก็ยังไม่ได้กินเลยให้ภูกิน
กูกินแล้ว
ให้ภูกินดีภูไม่เห็นภูกินให้คอปเปอร์เยอะหน่อยเพราะว่าคอปเปอร์น่าจะหายดี
โอ้โห
แล้วก็หิวอ่ะ
ให้บูเดชัยกินบ้างดิบูเดชัยยังไม่ได้
คุณชัยได้กินแล้วสี่ห้าคำ เอออร่อยดีเนอะ คอปเปอร์บอกคอปเปอร์ยังวนเวียนอยู่เดี๋ยวขอไปนอนพักก่อน
เอาให้คอปเปอร์กิน
คอปเปอร์ก็นอนพัก เออ ง่วงจังเลย นอนดีกว่า
ฉันไปทิ้งก่อน
ฮาร์ดอยู่ไหนเนี่ย
ไปทิ้ง
ฮาร์ดอยู่ดีไม่ใช่หรอ
เออ
เอาไปทิ้งอยู่นี้เลยเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลย เออเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทิ้ง มาแล้ว
พิซซ่าตามหลัง
เอา
อันนี้เอาไว้ในล็อกเก็ตเราไว้ล็อกอันนี้ก็ได้ ล็อกเก็บของอันนี้ก็ได้เห็น
รู้เดียว
ลาซาเดส You know, mommy, yes, you can know, mommy. Boy, I don't go. Say a lot of words. Uh, I should stay, I should stay. Get away,คอปเปอร์ คอปเปอร์ไม่ค่อยสบายตัวเลย คอปเปอร์ก็นอน
เอ้ยผีบอกไปกูจะนอน
เอ้ยนี่ที่อันนี้ที่ภูใช่เหรอ ต้องขออนุญาตภูก่อน นี่นี่ที่ภูภูนอนตรงนี้
ทำไมพี่มันนอนตรง
มามะ เออ ได้ลงมานอนแล้วก็สบายขึ้นเลย เออ
ใคร
ของพี่ อืม
งานดิกี้ อู้
เห็น
สนุกเปล่า
สนุกมากเลย นี่นี่นี่ โดดอีก นี่นะ นี่หลบไปชี้ฮาร์ดฉันจะกระโดด ผัดกันกระโดดคนละรอบไหม
ที่
มาเร็วมาเร็วฮาร์ดไปกระโดดบ้างดี
กูกระโดดบ้าง อ่ะคอปเปอร์กระโดดเลย
โอเค โอ้โห กระแทกหาชุดติว่าเต็มเต็มเลย นี่นี่มันเล่นน้ำกัน ว่าแต่พีวสุจะสงสัยไหมเนี่ย พีวสุยิ่งขาดคอปเปอร์ไม่ได้อยู่ จริงไหมล่ะ
ขาดดาขาดดา ไม่หรอก
เพราะว่าพีมเปอร์สนิทกันมากเลยนะ บอกไว้ก่อน
นี่ไงพี่มาแล้ว
เออ พิมพ์อยู่ไหนนะ พิมพ์จะลงมาไหมเนี่ย เป็นห่วงจังเลย พิมพ์จะมาหรือเปล่า หรือว่าพิมพ์จะนอนต่อ เออลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ยคอปเปอร์หายไปไหนเนี่ย โอ้ยลงไปด้วย
ขอเล่นด้วยจี
นี่พิมพ์เปียกเลย นี่เปียกเลย เปียกเลย
ฉันเปียกได้
เธอเทนเดอร์พี่ พี่เพิ่งเปิด
แอะ
นี่นี่
นี่
อันนี้คือที่จับ นี่คือที่จับ จะได้ไม่จมน้ำ นี่ให้คอปเปอร์จับเลย ไม่งั้นคอปเปอร์จมขึ้นมาทำไง
เอ
นี่คอปเปอร์ลอยเลย
อฉันขอเล่นด้วยจี
โอเค ไปไปไปกระโดดเลย
เดี๋ยวเลยฉันลงกระโดดเลยเลยนี่
กระโดดเลย
กระโดดหมุนตัวแล้วก็ทำแบบนี้ เอ๊ะกระโดดด้วยกระโดดแล้ว
อุ้ยหาถ่ายหาถ่ายนี่ไงฮะ เอา เอาให้มันตัวมันหาย เอาฮาร์ดกลับไปก่อน
แค่สองคนที อะไรคะที่อยู่นี่
อืมใช่ อืม ฮะเรามาเหยียบ copper โอ๊ย อุ้ย เดี๋ยวเหยียบ copper ขึ้นมาทำไงเนี่ย โอ้ยเหยียบ copper เต็มๆเลยโอ้ย copper เจ็บมา copper เป็นแผลแล้วมั้งเนี่ย
แต่ถ้าจะทำอะไรให้ดู
เอเอบอกว่าเอเอจะนั่งตรงนี้มีมาพิมพ์นั่งด้วย
กูได้ด้วย กูเกิดได้ด้วย นี่คัปเปอร์นั่งด้วย
เออ อุ้ยสูสีกันมากเลย พิมพ์เล่นน้ำดีกว่าพิมพ์อยากเล่น
เพิ่ม
เอาแล้วเหลือใครเนี่ยเหลือใครอยู่บนห้องเนี่ยมาคิดกับภูเหรอจะมาเนี่ย มาคริสกับภูเดชา
โอเคผู้ชาย
นี่นี่ลงมาแล้วโอ้โห มาว่ายน้ำตอนกลางคืนนู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไทยชัยดูทุกคนไม่ชอบเราหรอกเพราะเราไม่หล่อเหมือนคุณพวกเราก็ดีโง่เข้าไปใหญ่แต่ก็ชอบเอาใจใส่
คงไม่ชอบผลเราเพราะเราไม่เรามาคุณเพราะเราก็ดีงง
สวัสดีครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่อ่ะ ไม่ใช่
ไอเทนอย่าจับดิ สวัสดีครับผมไทยชัยดูคุณคนไม่ชอบเราหรอกเพราะเราไม่หล่อเหมือนคุณพลเอาเงินอีงงก็ไปใหญ่สักกะตงสักกะตังติงติงสักกะหลงเหลงเหลงอะไรหลังหลังหลังไอ้แต่งกระตุงเต็งเต็งว่ามาบายบายกระตังเต็งตุงถุงล่าเน่งแต่งเต็งเต็งตังติงตุงตุงติงติง
เออ